إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيارته من خلقه اللهم صل على محمد النبي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذريته وأهل بيته وصحابته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. พี่น้องผู้หวังในความรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน วันเวลาที่เปลี่ยนไปมันคือบททดสอบ มีหะดีษรายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ท่านนบีเนี่ยได้เข้าสู่เมืองเมืองมะดีนะห์แรกๆท่านนบีรับรู้อะไรบางอย่างแล้วก็ถามขึ้นว่า มาฮาซานิมาฮาซานิลเยามาน เห็นคนกำลังฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย รู้รับรู้ว่ามีวาระของการฉลองอยู่สองวาระสองครั้งเนี่ย ท่านนบีถามณที่นั่นว่า สองวันนี้เนี่ยคือวันอะไร มันคืออะไรที่พวกท่านมีการฉลองกันอยู่ บรรดาคนที่อยู่รอบข้างณตรงนั้นเนี่ยก็บอกต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า กุนนานัลอับฟีฮิมาฟิลญาฮิลียะห์ เราก็ เล่นกันเราก็ฉลองกันมานานแล้วตั้งแต่สมัยญาฮิลียะห์มาแล้ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่าอินนัลลอฮะกอดอับ อับดะละกุมบิฮิมาค็อยรัมมินฮุมา แท้จริงอัลลอฮ์ได้เปลี่ยนให้กับพวกท่าน ซึ่งสองวันที่ดีกว่านั้น ดีกว่าที่พวกท่านเนี่ยได้ฉลองกันมาสองวาระก่อนหน้านี้ ท่านนบีบอกว่ายามัลอัฎฮาวะยามัลฟิตร วันอีดุลฟิตรีแล้วก็อีดุลอัฎฮา สองวาระที่เราจะฉลองกัน เป็นบทเรียนสำคัญว่าเราจะมีวาระของการฉลองกันมากที่สุดสองวาระเรื่องของวันอีด แต่สิ่งที่เราจะมาทบทวนกันเสมือนว่าเป็นการตักเตือนซึ่งกันและกันบอกว่าเราจะมาฉลองปีใหม่ด้วยปีใหม่ของมุฮัรรอมอย่างนั้นหรือที่เราจะว่าอุปโลกการฉลอง บอกว่าของนบีให้มาของที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยมันไม่พอ จัดการฉลองวันปีใหม่ของอิสลามขึ้นมาเพื่อเป็นวาระของการฉลองนี่ไงคือศักราชของอิสลามใช่ศักราชของอิสลามที่เราจะรำลึกแต่ไม่ใช่วาระของการฉลอง แต่สิ่งที่เราสามารถที่จะรำลึกได้ในวาระของการเปลี่ยนแปลงวันเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงเราตระหนักได้ว่าฮิจเราะห์หนึ่งผ่านไปอีกแล้ว อายุของเราหมดไปแล้วอีกปีหนึ่งได้ สมควรที่จะตระหนักแล้วก็รำลึกได้ว่าชีวิตของเราใกล้เข้ามาแล้วซึ่งความตายอีกปีหนึ่ง ตักเตือนได้เห็นได้ จะมาตักเตือนรำลึกถึงการฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ได้มีข้อห้าม แต่อย่ากระนั้นว่าได้ไปอุปโลกซึ่งกิจกรรมของการฉลองใหม่ ฉลองซึ่งวันปีใหม่ของอิสลามอย่างนั้นไม่ใช่ จะมาบอกว่าเป็นวาระสำคัญที่เราจะฉลองด้วยการ กวนขนมด้วยกันหรือจะมาทำอะไรด้วยกันเป็นวาระของการฉลองที่ยิ่งใหญ่อีกวาระหนึ่งเนี่ยอาจจะสวนทางกับสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราไว้ แต่วาระสำคัญของมุฮัรรอมมีที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราถือศีลอด รำลึกถึงนบีมูซาที่อัลลอฮ์ได้ทรงช่วยเขา ทรงช่วยนบีสำคัญท่านหนึ่งของนบีที่เราอีหม่านที่เราศรัทธา ได้ช่วยนบีมูซาให้รอดจากการไล่ล่าของฟิรเอาน์รำลึกถึงประวัติศาสตร์ตรงนั้นด้วยการถือศีลอดนี่คือรูปแบบที่ท่านนบี ได้ปฏิบัติให้เราสอนให้เราซึ่งถูกบัญญัติมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะรำลึกเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่รำลึกด้วยการคิดเองบอกว่าอย่างนี้เราจะมาฉลองกันอาจจะไม่ได้ ช่วยกันบอก บางอย่างมันเป็นวิถีของการปฏิบัตินานมาแล้ว อะไรจะมาเปลี่ยนแปลง แล้วเมื่อไรล่ะ เมื่อไหร่ชีวิตของเราสังคมของเราจะเปลี่ยนไปสักที ถ้าหากว่าบอกว่าเรื่องที่เราเห็นว่ามันควรจะเป็นในทิศทางที่ถูกต้องอะไรที่มันดีกว่ารู้แล้วเห็นแล้วแต่สังคมบอกว่า อย่าไปเปลี่ยนเลย แล้วมาทบทวนกันว่าคำว่าฮิจเราะห์เมื่อไหร่ล่ะที่เราด้วยกันทั้งหมดเนี่ยทั้งสังคมของเราจะฮิจเราะห์ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ทบทวนในชีวิตของเราเวลามันเปลี่ยนไปแล้วความตายก็เข้าใกล้มาแล้วแต่ชีวิตของเราอะไรที่เราอยู่ในความไม่ถูกต้องทบทวนดูอะไรที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮ์มาซียะห์ทั้งหลายมาอาซีทั้งหลายที่เราปฏิบัติกันอยู่ฝืนกันอยู่เนี่ยในบ้านของเรามีอะไรที่เป็นการฝ่าฝืนบ้าง ชีวิตของบางคนเนี่ย จมอยู่กับเรื่องพวกนี้เนี่ยเสมือนว่าเขาเนี่ยเหมือนติดยา ไม่ได้ว่าใครทั้งสิ้นแต่ให้เราทบทวนตัวเองว่าเราเนี่ยชีวิตของเราชีวิตของลูกๆของเราชีวิตของครอบครัวของเราเนี่ยยังติดอะไรบางอย่างเสมือนยาเสพติดหรือเปล่าบางครั้งบางคราวที่ไม่ได้เข้าโซเชียลแล้วมันคิดว่าอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้ มีเยาวชนของเราวันไหนที่ไม่ได้รับรู้ว่าทีมทีมของตัวเองที่เชียร์เอาไว้อะ เป็นยังไงแล้วไม่ได้เปิดข่าวคราวของนักบอลคนนี้เนี่ยรู้สึกอยู่ไม่ได้ วันไหนเนี่ย เยาวชนน้องๆของเราวันไหนที่ไม่ได้ฟังเพลงเนี่ยรู้สึกอยู่ไม่ไหว รู้สึกทรมานไม่ได้ดูละครแล้วรู้สึกอยู่ไม่ได้ แล้วมันต่างอะไรกับการติดยา ติดยาเนี่ยแต่ละวันเขาต้องรับยามาให้ได้วันไหนที่ไม่มียาเนี่ยอยู่ไม่ได้ เราบอกว่าสิ่งเหล่านี้เราจะอยากจะละทิ้งมันให้ได้ หรืออะไรความผิดพลาดของเราแม้กระทั่งความผิดพลาดในสังคมในการปฏิบัติของเราเราบอกว่าสังคมของเราเนี่ยโรงเรียนก็พวกเรา โรงพยาบาลก็มีของพวกเราอยู่สังคมอบตก็มีพวกเราตลาดก็ของพวกเรา แต่พอเวลาที่จะบอกว่าจะขอเปลี่ยนแปลงในทางแนวทางของอัลอิสลามเปลี่ยนแปลงในแนวทางของชะรีอะห์อิสลามเนี่ยบอกว่า เราเราไปยุ่งไม่ได้ และไหนเราบอกว่าของพวกเราทั้งนั้นคนของเราทั้งนั้น พอเวลาที่อยากจะให้ฮิจเราะห์เปลี่ยนแปลงเนี่ยบอกว่า เราทำไม่ได้เราไม่มีสิทธิ์ กฎเกณฑ์บ้านเมืองตอนนี้เนี่ยได้เอื้อให้กับพวกเราอยากจะมีชะรีอะห์อิสลามอยากจะมีกฎหมายอิสลามปฏิบัติสิทำได้ ในโรงเรียนจะสอนระเบียบการระเบียบการแต่งกายระเบียบการเดินดำเนินชีวิตยังไงจะสอนเกี่ยวกับการรับประทานอาหารยังไงการเป็นอยู่ยังไงสอนด้วยหลักการของอิสลามได้ไหมได้ ตะดีกาของเราก็มี ปอเนาะของเราก็มี โรงพยาบาลก็ของพวกเราทั้งนั้นมุสลิมทั้งนั้นที่ปฏิบัติ อบตก็ของเราอยากจะสร้างกฎเกณฑ์อะไรอยากจะวางรูปแบบอะไรเนี่ยของอัลอิสลามเนี่ยไหนคนที่บอกว่าอยากจะได้กฎหมายอิสลามกฎเกณฑ์ของอิสลามตอนนี้เราปฏิบัติได้ วันเวลาที่เปลี่ยนไปเนี่ยฮิจเราะห์ของเรามาเนี่ยเสมือนว่าให้เราได้ทบทวนว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นอีหม่านของเราใช่ไหมหลักการศรัทธาของเราว่าเราอยากจะได้สิ่งเหล่านี้ เป้าหมายชีวิตของเราอยากจะด้วยอยู่ในคันลองของอัลอิสลามแต่ผมถึงเวลาเนี่ยเราบอกว่าทำไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ ช่วยกัน เราบอกว่าเราเป็นคนตัวเล็กๆแต่คนถ้าคนตัวเล็กทุกคนเนี่ยบอกว่าตัวเองตัวเล็กเนี่ยไม่ส่งเสียงบอกไม่แสดงความคิดเห็นไม่บอกว่าเราอยากจะได้แบบนี้ตลาดของเราเนี่ยอยากจะให้มันสะอาดยังไงอยากจะให้อยู่ในคันลองของอีหม่านยังไงบ้างเนี่ย เราเสนอได้ไหมทุกคนทำได้ ทุกคนเสนอออกมา อ้าวนายกเราก็รู้จัก คนที่รับผิดชอบงานเราก็รู้จัก เสมือนว่าความรับผิดชอบเหล่านี้เนี่ยไม่ต้องไปโยนให้คนอื่นแล้วมาถามตัวเองว่าเราอยากจะได้กฎเกณฑ์เหล่านี้ไหม พอมีกฎหมายหรือว่าอะไรที่ถูกประกาศใช้ว่าเรื่องของคนที่พยายามที่จะเสรีทางด้านเพศที่สาม เสรีกัญชาเสรีเนี่ยเราบอกว่าเราแสดงออกพอถึงเวลาในบ้านเมืองของเราในชุมชนของเราเนี่ยเราจะนิ่งมันเสมือนอะไรที่ขัดแย้งกัน เดินหน้าด้วยกัน สังคมเราเนี่ยต้องการให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันลุกลุกขึ้นมาแล้วก็แสดงออกว่าเราอยากจะได้อะไร อยากจะได้คันลองของอัลลอฮ์ที่วางไว้แบบไหน ทุกคนมีหน้าที่ด้วยกัน เริ่มต้นที่ตัวเองเนี่ยตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ไหมอะไรที่มันเป็นความผิด อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันตกต่ำอยู่ในหัวใจของเรามาตั้งนานเนี่ยเปลี่ยนแปลง ถ้าหากว่าณวันนี้ยังมีเรื่องราวของริบาดอกเบี้ยในชีวิตของเราเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง อะไรที่มันผิดพลาดในครอบครัวของเราเนี่ยเปลี่ยนกลับการใช้ชีวิตการทำหน้าที่ประกอบอาชีพของเราถ้าหากว่ายังมันยังมีอะไรที่มันยังไม่ฮาลาลเนี่ยพร้อมไหมที่จะฮิจเราะห์ตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองข้ามไป ข้ามไปในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยบอกเคยเล่า สำหรับมุมินผู้ศรัทธาเนี่ยเขามีมุมมองยังไง จากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้บอก บอกไว้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนัลมุมิน แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธามุมินเนี่ยเขาจะมองบาปของเขาเนี่ย เสมือนว่าตัวเองเนี่ยอยู่ใต้ภูเขา อยู่ข้างล่างตีนภูเขาเนี่ยดูว่ามันจะมีหินหรือว่าเขาเนี่ยมันจะพร้อมที่จะถล่มมาทับตัวเองเขามองบาปของเขาเนี่ยเมื่อไหร่มันจะมาทับมาทำร้ายตัวเองและทำให้ตัวเองเนี่ยเสียหายตายไปเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ระมัดระวัง แต่อีกวรรคหนึ่งหะดีษเนี่ยบอกว่า ว่าอินนัลฟาจิรสำหรับคนฟาจิรเนี่ยคนชั่วเนี่ย เขาจะมองว่าบาปบรรดาบาปของเขาเนี่ยบาปนี่ก็นิดเดียวอันนี้ก็นิดเดียวเหมือนซุบาบะเหมือนซุบาบก็คือเหมือนแมลงวัน แมลงวันเวลาที่มันบินมาเกาะที่จมูก หะดีษบอกว่า เขาบอกแค่ว่าฮะกะซา แล้วไงอ่ะ แมงวันแล้วไงอ่ะ อีกอีกวรรคนึงอีกสำนวนนึงก็บอกว่าแค่ ไล่มันไปมันก็หายไปแล้วบาปของตัวเองแค่นิดเดียว ไม่ได้สนใจอะไร นั่นคือที่ท่านนบีชี้ว่าเป็นบุคลิกของฟาจิร คนชั่ว ชีวิตของตัวเองเนี่ยจมอยู่กับความชั่วจนกระทั่งว่าคิดว่าไม่เป็นไร สมควรอย่างยิ่งที่ฮิจเราะห์ใหม่ของเราเนี่ยอ่ะเป็นวาระหนึ่ง วาระหนึ่งที่จะทบทวนว่าเวลาที่เปลี่ยนไปเนี่ยอะไรที่เรายังจมอยู่สภาพเช่นนี้ ฟื้นมันขึ้นมาเตาบัตตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเรียกพวกเรายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูตูบูอิลัลลอฮิเตาบะตันนะซูฮา เรียกพวกเรา ถามว่าตระหนักว่าเราเนี่ยคืออีมุมินผู้ศรัทธา อัลลอฮฺเรียกพวกเราให้เตาบัต เปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่างชนิดที่เป็นเตาบะตันนะซูฮานะซูฮาคือ เหมือนกับที่เราใช้คำว่านะซีฮะเนี่ยอะไรที่มาจากใจอ่ะ พูดตักเตือนด้วยใจเตาบัตมาจากนะซูฮาบริสุทธิ์ในหัวใจมาจากใจจริงๆเตาบัตอย่างจริงจังที่สุด เวลาเหลือไม่ไม่มาก ชีวิตของเราเหลือไม่มากสมควรอย่างยิ่งวาระของเวลาของเราที่เปลี่ยนไปเนี่ยตักเตือนเราเองตักเตือนครอบครัว ไม่แปลกไม่เป็นสิ่งที่บอกว่ามันเป็นลางอย่าไปเชื่อพวกนี้ลางเหล่านี้เนี่ยสมควรเราเรื่องที่เราจะสั่งเสียครอบครัวถ้าฉันเนี่ยตายไปแล้วจะเป็นยังไงยังไงมาตักเตือนมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราสมควรว่ามีหนี้สินรีบใช้รีบชดใช้ มีความผิดของเรารีบเปลี่ยนแปลงมีวาระอะไรที่จะต้องรีบทำให้ครอบครัวดีขึ้น ไหนล่ะบอกว่าเราเนี่ยต้องรับผิดชอบยะอัยยูฮัลลซีนะอามานุกูอันฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายกูกูปกป้อง ปกป้องไว้ให้ดี ยำเกรง ปกป้องตัวเองและก็ครอบครัวของพวกท่าน ให้รอดให้รอดจากไฟนรก สิ่งเหล่านี้เนี่ยสมควรที่เราเนี่ยจะรีบเร่ง บุคลิกของคนในอดีต หะดีษรายงาน มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งชื่อมาอิซ มาอิซบินมาลิกอัลอัสลามี ผิดพลาดในชีวิต ตัวเองเนี่ยพลาดไปทำซินา ถือว่าเป็นบาปใหญ่เขารู้ตัว ไปหาท่านนบีสารภาพตัวเอง ลงโทษฉันหน่อย ลงโทษขอให้ลงโทษเลยเพราะเขากลัว กลัวว่าถ้าหากว่าบาปไม่ถูกจัดการในดุนยานี้เนี่ยเขาจะต้องไปรับบาปณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันร้ายแรงกว่ามันน่ากลัวกว่า ท่านนบีบอกให้กลับ ท่านนบีไม่ได้อยากจะให้แสดงตัวเองเนี่ยเป็นคนที่จะต้องมาชี้แล้วก็ต้องมาลงโทษให้กลับ คนคนนี้เขาไม่สบายใจ วันถัดมา มาอีกครั้งหนึ่งมาหาท่านนบีบอกว่าลงโทษเขาเถอะ รอบที่สามมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้ลงโทษท่านนบีถามคนรอบข้างคนคนนี้เนี่ยสติดีไหม เขาคิดอะไรอ่ะ คนรอบข้างเขาบอกว่าเขาสติดี มาเป็นรอบที่สี่ ท่านนบีบอกว่า เอาเอาไปฝังเขาแล้วก็ขว้าง หะดีษนี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็มี จำได้นะครับกับผู้หญิงอีกท่านหนึ่งมาจากเผ่าอัลกอมิดียะห์ ผิดพลาดในชีวิตเหมือนกันมีซินาเหมือนกัน มาบอกกับท่านนบีลงโทษเขาด้วย มาอีกครั้งหนึ่งก็บอกว่า อ่ะเขาท้องด้วย ตั้งครรภ์ กลับไปท่านนบีให้กลับ บอกให้กลับ จนกว่าจะคลอด พอคลอดออกมาแล้วเนี่ยอุ้มลูกมามาหาท่านนบียังไม่หนีไปไหน มันติดอยู่ที่ใจตลอดเวลาว่าความผิดนี้เนี่ยท่านนบีไม่ช่วยเนี่ยเขาจะต้องรับหน้าที่อัลลอฮ์เนี่ยมันน่ากลัวแค่ไหน อุ้มลูกมาเล็กๆเนี่ยท่านนบีบอกว่าให้กลับไป จนกว่าลูกเนี่ยให้นมให้ทำหน้าที่ของความเป็นแม่ให้เรียบร้อย แล้วเขาก็กลับมา แล้วท่านนบีบอกว่าให้ฝังแล้วก็ให้ขว้าง ความตระหนักเช่นนี้เนี่ยเสมือนว่าเราเนี่ยเห็นตัวอย่างแบบนี้เนี่ยการรีบเคลียร์ตัวเองจัดการตัวเองก่อนที่จะให้อัลลอฮ์จัดการเนี่ยมันร้ายแรงยิ่งกว่า มันน่ากลัวยิ่งกว่า ในการเปลี่ยนแปลงแน่นอน บทเรียนจากฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการย้ายตัวเองในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแน่นอนจะเจอบททดสอบ บททดสอบณที่ตัวเองบททดสอบของคนรอบข้าง แต่อย่าลืมว่าอัลลอฮ์ช่วย สำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนแปลง บทเรียนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากกับท่านอบูบักรอัลซิดดีก ถึงขั้นที่ต้องหลบหนีหนีคนที่กำลังจะมาฆ่า ตามไล่ล่า อยู่ต่อหน้าแล้วอยู่ใกล้ๆแล้วจะถึงแล้วจะเจออยู่แล้วจะหนีไปทางไหนก็ไม่รอดแล้ว อิซยะกูลิลิศอฮิบิฮิลาตะฮซัน อินนัลลอฮะมะอะนา อัลลอฮ์สั่งให้พวกเรารำลึกคิดรำลึกถึงเหตุการณ์นี้ เมื่อเขาเนี่ยบอกกับสหายเมื่อท่านนบีเนี่ยบอกกับสหายของท่านนบีก็คืออบูบักรอัสซิดดีก อย่ากลัวอย่าเศร้า ไม่ต้องกลัว แท้จริงอัลลอฮ์อยู่กับเรา เป็นคันลองสำคัญที่เราจะบอกว่าเดินไปนะหลังจากนี้จะเปลี่ยนแปลงจะทำหน้าที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ย ให้มั่นใจว่าอัลลอฮ์อยู่กับเรา ขอให้อัลลอฮ์เป็นผู้ช่วยเราเสมอ ถึงแม้ว่าชีวิตจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่การเดินคันลองนี้เป็นการดำเนินชีวิตเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد พี่น้องผู้หวังในความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราถูกเตือนทุกครั้งของการมาละหมาดวันศุกร์เพื่อให้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ไม่มีคำสั่งไหนที่สั่งให้จริงจัง ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตักุลลอฮะฮักกะตุกอติให้ตักวาอย่างชนิดที่จริงจังที่สุด มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์จากหัวใจที่จริงจังที่สุด และก็สะท้อนออกมาด้วยการปฏิบัติการเชื่อฟังการละเว้นจากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยเตือน เตือนพวกเราให้พยายามที่จะใช้ชีวิตนี้ และก็ให้ใช้โอกาสต่างๆ ของชีวิตที่ท่านนบียกมาห้าประการอิกตานิมคอมซันกับละคอมซัน บอกว่าให้ให้ให้ระวังให้ดูแลให้ กระชับ ในห้าประการนี้ให้ดี หนึ่ง คือเรื่องของความเป็นหนุ่มสาว การมีชีวิตในหนุ่มสาวใช้เวลามันให้ดี ก่อนที่ความชราภาพความไม่ไหวเนี่ยจะมา เรื่องของการมีทรัพย์สิน การมีสุขภาพ การมีเวลาว่าง และการมีชีวิตก่อนที่ความตายจะมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เคยบอกอีกหะดีษหนึ่ง บอกว่าอักซิรู อักซิรูมินซิกริฮาซิมิลลซาต จงรำลึกให้มากๆทำทำเรื่องนี้ให้มากๆเรื่องของการรำลึกถึงสิ่งที่จะมาตัดจากความหอมหวานของดุนยานี้ ความอร็ดอร่อยของดุนยานี้เนี่ยรำลึกให้มากๆอะไรที่จะมาตัดความหอมหวานของดุนยานี้ก็คือความตาย รำลึกให้มากๆในโอกาสของเราเนี่ย ฮิจเราะห์มาแล้ว ผ่านเวลาผ่านวาระที่สมควรอย่างยิ่งที่เราจะมารำลึกของเราเวลามันใกล้มาอีกแล้ว สัญญาณต่างๆมาแล้ว สัญญาณเรื่องของชีวิตร่างกายบางคนเนี่ยจากที่มีสุขภาพดีตอนนี้สุขภาพไม่ค่อยดีแล้ว จากความเป็นหนุ่มสาวตอนนี้ชรามาแล้วแต่ก่อนอ่ะณตอนนี้มีมีทรัพย์สมบัติอยู่บ้างบางส่วนมันหายไปแล้วเป็นสัญญาณเตือนทั้งสิ้น แล้วจะให้อัลลอฮ์เตือนแค่ไหน แต่ละวันมีอุบัติเหตุเดี๋ยวรับทราบว่าคนนี้เพื่อนของเราเสียชีวิต เดี๋ยวคนนั้นก็เสียชีวิตคราวๆมาตลอด โรคระบาดก็มาแล้วข่าวคราวแผ่นดินไหวมีอยู่ตลอด ยังไม่พอหรือสำหรับคำเตือนเหล่านี้ สมควรอย่างยิ่ง เราไม่ได้เตือนด้วยคำพูดของเราด้วยอุลามะของเรามาพูดแต่นี่คือคำเตือนจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ที่รักผู้ที่เป็นห่วงเราที่สุด เราพอเวลาเสียชีวิตเนี่ยเราจะไปพบกับใคร หวังได้พบกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และยิ่งใหญ่ที่สุดเราจะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เรามาณวันนี้เราสุญูดให้กับอัลลอฮ์ ที่เราแต่งตัวกันแบบนี้เราก็แต่งตัวด้วยเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่ง ทั้งหมดเนี่ยก็เพื่ออัลลอฮ์และถึงวันหนึ่งเราจะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยสภาพอย่างไรเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาทบทวนตัวเองและก็ฮิจเราะห์ตัวเองฮิจเราะห์จากสิ่งที่ไม่ดีสู่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เป็นชีวิตใหม่ด้วยคันลองของอัลอิสลาม อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด อัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาต วัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาต اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وادفع كيد الكائدين وارفع بعزتك راية الحق والدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين يا رب العالمين اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين في كل مكان يا رب العالمين اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان يا رب العالمين اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة.